ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มาเจอกันที่ ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับตรงสถานีรถไฟฟ้า บางยี่ขันนะครับเมื่อกี้นี่คือเส้นทางรถไฟฟ้านะครับ สายสีน้ำเงิน เป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับ แยกบรมราชชนนีนะนี่เป็นอุโมงค์ที่ ลอดใต้ถนนบรมราชชนนีนะครับ มาโผล่ขึ้นตรง จรัญเหมือนเดิมนะครับ ถนนจรัญสนิทวงศ์นี่ก็เป็นหนึ่งนะครับในถนนวงแหวนรอบในนะครับ มาจากเชื่อมมาจากรัชดาภิเษก แล้วก็มาเป็น มาถนนวงสว่างแล้วก็มาถนนจรัญนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ถนนรัชดาท่าพระนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ อยู่ในเขตบางกอกน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็น สะพานข้ามคลองบางกอกน้อยนะ ก็อยู่ฝั่งธนนะครับ แยกบางขุนนนท์ เป็นสามแยกนะ สามแยกบางขุนนนท์นะครับถนนจรัญสนิทวงศ์ บรรยากาศสบายๆนะครับถนนในกรุงเทพ ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ มุ่งหน้าไป สี่แยกท่าพระนะครับ มาจาก ถนนบรมราชชนนีนะครับ จริงๆถนนจรัญนี่มันยาวไปถึงนู่นน่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาริมแม่น้ำเจ้าพระยานู่นเขตบางพลัดนะครับ จากแยกบางขุนนนท์นะครับก็จะมาที่แยกไฟฉายครับ สี่แยกไฟฉายนะ แต่ก่อนนี่เป็นสามแยกไฟฉายเดี๋ยวนี้ก็เป็นสี่แยกนะ กำลังสร้างอุโมงค์กันอยู่นะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นสี่แยกไฟฉายแล้วนะ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าพานนกนะครับ เลี้ยวขวาก็ไปพุทธมณฑลสาย2อุโมงค์นี่เขาสร้างมานานแล้วนะแต่มันไม่เสร็จสักทีนะอุโมงค์แยกไฟฉายนะ ก็พามาดูนะครับพี่น้องท่านใดที่เคยทำงานอยู่แถวจรัญนะครับ นี่คือถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ จากแยกไฟฉาย มุ่งหน้าไปแยกท่าพระ ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับที่ คิดถึงกรุงเทพนะครับอยากเห็นบรรยากาศล่าสุดของ กรุงเทพนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะเนี่ยของกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวนี้ คนที่ออกไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วจะกลับมาทำงานมันก็หางานยากนะ งานในกรุงเทพเนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวนี้ จะมาขับสามล้อหรือว่าขับแท็กซี่อย่างเงี้ยมันก็ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าจะพอ จ่ายค่าเช่ารถหรือเปล่านี่ครับ เดี๋ยวนี้มัน คนขึ้นแท็กซี่สามล้อก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน เปลี่ยนไปนะครับตอนนี้ กรุงเทพยุคใหม่นะ มันเปลี่ยนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการอยู่การกินการทำงานนะมัน ไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย การใช้ชีวิตประจำวันก็เปลี่ยนไปนะครับ ถนนจรัญนะครับ จุดกลับรถมันเยอะนะ พอๆกับถนนเพชรเกษมนะ ข้างบนก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ท่าพระเตาปูน ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกท่าพระนะครับเดี๋ยวผมจะลอดอุโมงค์ อุโมงค์ทางลอดนะครับตรงสี่แยกท่าพระไปโผล่ขึ้นรัชดานะ นี่คือสี่แยกท่าพระนะครับเป็นอุโมงค์ทางลอดครับ กับบรรยากาศถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับก็ลอดแยกท่าพระก็มาโผล่ขึ้นตรงนี้นะครับ สวยงามนะ เขาทำได้ อลังการจริงๆนะ เนี่ยก็มา ขึ้นสะพานนะครับข้ามคลองบางกอกใหญ่ ฝั่งขวาตึกสีเขียวนี่ก็เป็นสำนักงานเขตนะบางกอกใหญ่นะ ตรงไปก็จะเป็นสี่แยกเป็นเดอะมอลล์ท่าพระนะครับเป็นแยก รัชดาราชพฤกษ์ ตอนนี้ก็เป็นสะพานข้ามแยกตลาดพลู ตอนนี้ก็ ตรงนี้เขาก็สร้างอุโมงค์อยู่นะอุโมงค์ลอดแยกนะ รัชดาราชพฤกษ์นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะมั้ง ตรงนี้คือแถวเดอะมอลล์ท่าพระนะครับนี่รถไฟฟ้าวิ่งผ่านพอดีเลย แยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับ ตรงไปก็ ไปขึ้นสะพานกรุงเทพไปพระราม 3นะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าวงเวียนใหญ่ไปวงเวียนใหญ่ ถนนรัชดาภิเษกนะครับที่ผมวิ่งอยู่เนี่ย กับบรรยากาศนะครับกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ นำมาฝากกันนะครับ นั่งรถเลาะรถเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ถนนรัชดาภิเษกนะครับตรงใกล้ๆกับเดอะมอลล์ท่าพระ ต่อไปเนี่ยในอนาคตตรงนี้เราจะไม่ติดแล้วนะรถจะไม่ติดเท่าไหร่แล้วล่ะเพราะว่ามันจะ วิ่งลอดอุโมงค์ไปเลยนะครับสำหรับคนที่จะตรงไป อุโมงค์นี่น่าจะไม่เกินปีหน้านะครับ ตอนนี้ก็ปีนี้ก็เดือนกรกฎาแล้ว ปลายปีนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับอุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์นะ ตรงนี้ก็เป็นห้างเดอะมอลล์นะครับนี่ ฝั่งซ้ายเนี่ยเดอะมอลล์ท่าพระนะ ถนนรัชดานะครับ แถวนี้ก็มีคอนโดมิเนียมเยอะเลย ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับ ทริปนี้นะ จากถนนจรัญนะครับมาที่ ถนนรัชดาภิเษกนะครับ ตรงไปก็จะไปแยกมหาสวรรค์นะครับ ผ่านหน้าห้างเดอะมอลล์ท่าพระมาแล้วนะครับ ก็จะไป ขึ้นสะพานกรุงเทพเลยถ้าตรงไปนะ สำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ